สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประกาศใครมีกล้วยด่างนำมาแลกรถยนต์วันที่ 25 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเสี่ยหนุ่มใหญ่เต็นท์ขายรถมือสองและเจ้าของธุรกิจอีกหลายอย่างภายในจังหวัดราชบุรีได้โพสต์ข้อความระบุว่ากล้วยชนรถมิติใหม่เงื่อนไขพิเศษสำหรับคนที่มีกล้วยด่างแลกรถยนต์ได้ทำให้คนรักกล้วยด่างต่างพากันเข้าไปสอบถามข้อมูลเป็นจำนวนมากจากการสอบถามนายจิรายุสินลักษ์ทิพย์อายุ 49 ปีเสี่ยหนุ่มใหญ่เจ้าของเต็นท์ขายรถมือสองผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวทราบว่าปัจจุบันนายจิรายุมีกล้วยด่างหลายสายพันธุ์กว่า 30 ต้นเช่นสายพันธุ์กล้วยด่างฟลอริดาหวาคอมด่างไอศครีมด่างแดงอินโดป่าด่างหินอ่อนด่างและตานีด่างซึ่งแต่ละต้นมีราคาตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักหลายแสนบาทนายจิรายุเปิดเผยว่าที่ตนโพสต์ใครมีกล้วยด่างสามารถนำมาแลกกับรถยนต์ได้นั้นเป็นความจริงก่อนหน้านี้ตนทำธุรกิจหลายอย่างมีทั้งขายอาหารสัตว์ปลีกส่งและธุรกิจเต็นท์ขายรถยนต์อยู่2แห่งคือที่จังหวัดราชบุรีและเพชรบุรีซึ่งช่วงปีที่แล้วตนประสบกับปัญหาสถานการณ์โควิดทำให้ที่ผ่านมาตนไม่มีรถนำเข้าเต็นท์เลยขายรถแทบไม่ได้เนื่องจากพิษโควิดทำให้รถมือสอง statement ลูกค้าจะกู้ผ่านยากทำให้ตนต้องระบายรถออกให้มากที่สุดและคิดว่าต้องแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนประกอบกับตนได้เริ่มรู้จักกับกล้วยด่างซึ่งตนดูแล้วมันสามารถหมุนเวียนได้ค่อนข้างไวกว่ารถยนต์จึงมีไอเดียว่าให้คนที่อยากมีรถแต่ไม่มีเงินสามารถนำกล้วยด่างมาแลกกับรถยนต์ที่เต็นท์ของตนได้จึงได้โพสต์ข้อความนั้นออกไปนายจิรายุกล่าวอีกว่าส่วนหลักเกณฑ์ในการนำกล้วยด่างมาแลกกับรถยนต์ขอให้ตรงกับสายพันธุ์ลายสีสันที่ตนอยากได้เอามาแลกกับรถยนต์ที่อยากได้ภายในเต็นท์ของตนโดยให้เจ้าของกล้วยด่างตีราคากล้วยด่างของตนเองมาแล้วมาเทียบกับราคารถที่ตนอยากได้หากราคากล้วยไม้ไม่ถึงราคารถเจ้าของกล้วยจะนำกล้วยด่างมาเพิ่มหรือจะจ่ายเป็นเงินส่วนที่เหลือก็ได้ซึ่งหลังจากที่ตนประกาศออกไปผลตอบรับถือว่าดีมากมีคนรู้จักเต็นท์รถของตนมากขึ้นและมีคนติดต่อคุยเข้ามาเกือบ30รายแล้ววันนี้สามารถสรุปตกลงแลกกันได้1เคสเป็นกล้วยด่างสายพันธุ์แดงอินโดเป็นแม่พันธุ์พร้อมลูกฮาฟในราคา 260,000 บาทและกับรถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริส 2010 ไปโดยกล้วยที่ตนได้มาจะนำไปสะสมและขยายพันธุ์ให้ได้จำนวนที่ต้องการก่อนตนถึงจะเปิดขายต่อไปซึ่งถ้าใครสนใจนำกล้วยด่างมาแลกกับรถยนต์ที่เต็นท์ของตนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรของตนได้ทุกวันขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ